การเปลี่ยนชื่อก่อนเข้าห้องประชุมใน Zoom สามารถทำได้ง่ายๆเองครับเพื่อนๆครับ เข้าไปที่แอป Zoom นะครับ
ซูม แต่สองครั้งเพื่อเปิด Zoom Connecting จุดไข่ปลา3จุด หัวข้อ มีประชาหัวข้อ
สมมุติว่าเราต้องการเข้าร่วมประชุมโดยใช้ เลขที่ห้องนะครับ หรือว่า ID นะครับ เราก็ปัดไปหาจอยนะครับ
Start ประชาไม่ให้เลือก New Meeting ปุ่ม จน ปุ่ม
ตรงนี้แหละครับ
เปิดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง จากนั้นแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ตรงจอยเนี่ยนะฮะเราใช้ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้าไป จึกจึก
ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไข ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดผิด
หลังจากนั้นเราก็จะเข้ามายังช่องป้อน ID นะครับ เราก็ป้อนเลขที่ห้องที่เราต้องการได้เลยครับ
1 4 5
5,
4
4,
5
5,
5 6
6,
5
5,
6
6,
5
5,
6
6,
6
6.
เมื่อเราป้อนเลขที่ห้องหรือว่า ID ห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ
ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไข 4 5 4 5 6 5 6 5 6 6 หมวดตัวอักษร ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
หลังจากนั้นเราปัด
ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดผิด
หลังจากนั้นเราใช้ 1 นิ้วปัดไปทางขวานะครับ
Clear Text ปุ่ม
ก็จะเจอกับปุ่ม Clear Text ในกรณีที่เราป้อนแล้วไม่ถูกต้องก็สามารถแตะที่ Clear Text จึกๆ แล้วก็ป้อนใหม่ได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดถูกต้องแล้วก็ปัดขวาต่อไปครับ
Meeting History ปุ่ม Join with Personal Link Name ปุ่ม Screen Name Lee Channel ช่องป้อนข้อความ
ตรงนี้แหละครับ
แต่สองครั้งเพื่อแก้ไข
ตรง Screen Name ตรงนี้ครับเพื่อนๆ เราใช้ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้าไป จึกๆ
Screen Name Lee Channel ช่องป้อนข้อความ
หลังจากนั้นชื่อเดิมของเรานี้นะครับ เราก็เลื่อนไปที่ปุ่มลบนะครับ เราใช้ 1 นิ้วเลื่อนไปที่ปุ่มลบ
ฝอฝาลบ Return ลบ
ปุ่มลบอยู่ตรงนี้เราก็ ใช้ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้ง โดยครั้งที่2เนี่ยแตะค้างไว้เลยครับ เพื่อที่จะลบข้อความที่อยู่ในช่องป้อนนะครับ คาดเดาว่าน่าจะลบได้ไปหมดสิ้นแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราป้อนชื่อที่เราต้องการนะครับ ลงไปได้เลยครับ
ลอลิง ไม้หันอากาศสระอี คอขวดลอลิง ไม้หันอากาศสระอี ลอลิง สระอี
เพื่อนๆครับ จะสังเกตได้ว่าที่ผมลบหรือว่าที่ผมป้อนไปเมื่อสักครู่นะครับ Voice over ไม่ได้แจ้งเลยนะฮะ ตอนที่เลือกตัวอักษรไปแล้วเลือกสระไปแล้วเนี่ย Voice over ไม่ได้แจ้ง อันนี้อาจจะเป็นหนึ่งปัญหาที่สร้างความยุ่งยากในการเปลี่ยนชื่อให้กับเราตรงนี้นะครับ แต่ก็สามารถเปลี่ยนได้นะฮะ อาจจะใช้ความคุ้นเคยหรือว่าความคุ้นชินกับวิธีการดังกล่าวนี้ได้นะครับ หลังจากนั้นผมจะลองปัดไปทางขวานะครับ
Join with personal link name ปุ่ม Screen name ลีลีลีช่องป้อนข้อความ แตะสองครั้งเพื่อแก้ไข
Screen Name หรือชื่อที่ผมพร้อมที่จะให้ปรากฏตัวในห้อง zoom ก็คือลีลีลีผมใช้อันนี้นะฮะ หลังจากนั้นผมก็ปัดขวาไปหาคำว่า
จน ปุ่ม
Join เลยครับ และใช้ 1 นิ้ว แตะ 2 ครั้ง จึกจึก
จน Waiting จุดขัด in progress เตือน Please enter your meeting passcode.
หลังจากนั้นเขาก็จะขอรหัสผ่านของห้องนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขนะฮะ หรือในบางกรณีก็อาจจะเป็นตัวอักษรได้ด้วยครับเพื่อนๆครับ ทีนี้ในกรณีที่เป็นตัวเลขก็ต้องกดแป้นพิมพ์ให้เป็นตัวเลขครับ
สระแอ ปุ่มตัวเลข
ผมเลือกตัวเลขแล้วนะครับ แล้วก็ไปป้อนตัวเลข ซึ่งเป็นรหัสผ่านของห้องนะครับ
7 6 5 6 5 6 5ทับช่องป้อนข้อความแบบปลอดภัยกำลังแก้ไข อักขระสี่ตัว หมวดตัวอักษร ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
ตอนนี้
ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดผิด
Voice over แจ้งว่าผมได้กดรหัสผ่านไปแล้ว 4 หลัก 4 ตัวนะครับ หรือว่าอักขระ 4 ตัว หลังจากนั้นผมปัดไปที่ continue ครับ
Cancel ปุ่ม Continue ปุ่ม
ก่อนจะมาถึง continue ก็จะเจอ cancel นะครับก็แตะตรง continue เนี่ยนะฮะ ใช้ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้ง จึกจึก
New meeting ปุ่มทำงานจุด Audio now zoom This meeting is being recorded by the host or participant Cut it ปุ่ม
หลังจากนั้นเนื่องจากว่าห้องประชุมห้องนี้มีการบันทึกวิดีโอด้วยนะครับ
Cut it ปุ่ม
เมื่อปัดขวามาก็จะเจอกับ Got It ครับเพื่อนๆ ผมก็ใช้ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้ง จึกจึก
Zoom Displaying Unmute my audio ปุ่ม Start my video ปุ่ม
ก็จะเจอว่าเข้ามาในห้อง zoom ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ทีนี้ผมจะไปดูสถานะของไมค์แล้วก็กล้อง
Unmute my audio ปุ่ม
ไมค์ก็ปิดอยู่นะครับ
Start my video ปุ่ม
กล้อง
เริ่มต้น ภาษาทับความเร็วการพูดคำตัวอักษรเซียร่าทางโคอัลเฟอร์
กล้องก็ปิดอยู่นะครับเพื่อนๆครับ ทีนี้ผมจะเข้าไปตรง participant
โมปุ่ม1 participant ปุ่ม
มีจำนวนผู้เข้าร่วมตอนนี้ 1 คนนะครับ ก็คือตัวผมเองเนี่ยนะฮะ ผมก็เข้าไปเพื่อดูชื่อของตัวเอง
1 Participant ลีลีลี Device Audio YouTube Video Start มี
นี่ไงครับ
Double tap for additional option.
ชื่อของผมก็เป็นไปตามที่ผมได้เปลี่ยนไว้เมื่อสักครู่นั่นเองนะครับ แต่กับวิธีการอันนี้ครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดเราเผลอหลุดออกจากห้องประชุมไปเมื่อไหร่ แล้วเราเข้ามาใหม่นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนทุกครั้ง เพราะว่าการเปลี่ยนเนี่ยมันจะมีผลครั้งต่อครั้งแค่นั้นเองนะครับ แต่ในกรณีที่เราไม่สะดวกที่จะไปเปลี่ยนให้เป็นแบบถาวรหรือยังไม่ได้ sign in อะไรประมาณนี้ วิธีการอันนี้ก็ช่วยได้นะครับ เราต้องการให้ปรากฏชื่อหรือตัวตนของเราในห้อง zoom ยังไง เราก็สามารถมาเปลี่ยนได้ตามขั้นตอนที่ว่ามาก่อนที่จะเข้าห้องประชุมเมื่อสักครู่นี่แหละครับ